สวัสดีค่ะยายวรรณพาแซ่บมาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้มีซ่าไก่อะแหมซ่าไก่ แต่ว่าพี่วันจะไม่ใส่น้ำไง แบบทำแบบคล้ายๆกับ อะไรนะ คล้ายๆกับลาบแต่มันเป็นซ่าไง อืม อืม มี ปลาหู ไม่ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆเจ้าค่ะ มากินกับยายวรรณพาแซ่บ เข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ ยายวรรณพาแซ่บด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป เขากันค่ะ เอาละ นิ้วขาว มันห่อนห่อนมันห่อนอ้านห่อนห่อน มันคล้ายๆก็ลาบ เอาแต่เนื้อ ก่อน แซ่บคักมันเจ้าค่ะ ส่วนมากจะเป็นกับข้าวบ้านเฮาเนาะ นี่หมด เฉาก๊วย <laughs> ตัวป่วง ก็ป่วนของงาน มาแล้ว ขอลงคลิปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เนาะ